ให้คิว
เอาอีกทีหนึ่งค่ะแม่
หนึ่งสองสามให้คิว
แม่รถกลับแม่หลอก
อ่ะสอบไหมแม่
ได้ไหม เอาเลยเอาแล้วจะหยุดแน่นะ100%
รวบเลยรวบเลยมา
โอเค
อ่ะพร้อมนะ
ค่ะ
พี่เปิ้ลถามถึงกรณีเลยที่แบบรายการที่เราเอาคลิปเก่าของใบเตยมาพูดคุณอมริยาตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างมองกลางครับ
มีคนเอาคลิปเรามาพูด
เอาจริงๆนะคะเปิ้ลน่ะขออนุญาตพูดเรื่องเนี้ยที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะเปิ้ลมีความรู้สึกว่าขณะที่สปอตไลท์ด้านหนึ่งเขาดับไปแล้วสปอตไลท์ข้างเรามันสว่างขึ้นแล้วมันทำให้เราได้พูดอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แฟร์กับเขาค่ะแล้วก็อยากจะให้เหมือนแบบว่าจบเรื่องเก่าๆไปได้แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าตัวเองไม่เป็นคนแบบว่าไม่ชอบเห็นใคร
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องมา เขาเรียกว่าอะไร
เดือดร้อน
ไม่ชอบเห็นใครโดน
เสีย
ทับถมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่อยากจะเป็นคนทำอะไรอย่างนั้นด้วยอะ
ในความหมายที่พี่เปิ้ลพูดในวันนั้นนะคะมัน จริงๆมันหมายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ไหมคะแบบความเป็นจริงอะไร
จริงๆแล้วใน
หรือความ
viral ที่เพื่อนๆเห็นที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลไม่อยากซ้ำเติมใครอะนะคะอันนั้นสัมกับอมรินทร์มาเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ
สัมภาษณ์สัมมานานมากแล้วคือจริงๆแล้วเราเองก็พอจะแบบ ด้วยเซนส์เรามีความรู้สึกว่าวันหนึ่งอะมันจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เลยพูดเผื่อเอาไว้ว่าจริงๆแล้วอะเราเองก็ไม่อยากจะซ้ำเติมใครจริงๆแล้วเขาสตาร์ทคำถามมาด้วยคำว่า เวลาเราโดนสาปแช่งอ่ะเรารู้สึกยังไงเปิ้ลก็เลยหัวเราะขึ้นมาแล้วเปิ้ลก็เลยบอกว่าเปิ้ลไปสาปแช่งเขามากกว่ามั้งก็เลยมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ค่ะ
หลายคนจะมองว่าแม่มาก่อนการคำนี้หลายคนกลายเป็นแบบว่าเป็นมุกไปว่าแม่มาก่อนการ
เหมือนว่ารู้มาก่อนว่ามันจะมีเหตุการณ์ในวันนี้
จริงๆเปิ้ลก็มาก่อนการของเปิ้ลนานมากแล้วนะคะ
เออ
ถ้าทุกคนไปย้อนดูนะคะเปิ้ลเต้น pole dance
ค่ะ
เพื่อเปิดตัว Pocket Book มาตั้งแต่ 20 ปีก่อนนะคะแล้วเปิ้ลเองก็เป็นคนเปิ้ลเคยได้รางวัลจาก
เออ
Daily News เป็นรางวัลผู้มีอิทธิพลแห่งปีที่เขาจัดอันดับตอนปีใหม่ว่าเป็นดาราคนแรกที่ทำเพลงด้วยตัวเองจริงๆเปิ้ลก็เป็นคนทำอะไรหลายอย่างนะอย่างการใส่บาตรเป็นคนแรกๆที่กล้าทำบุญแล้วบอกว่าสาธุอนุโมทนาบุญแล้วก็เป็นคนกล้าที่จะเรียกร้องในเรื่องของเด็กที่โดนละเมิดทางเพศด้วยเพราะว่าเปิ้ลก็ทำอะไรแรกๆที่ดีๆหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่เปิ้ลครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราให้อภัยเขาแล้วหรือยังครับ
จริง
เปิ้ลให้อภัยก่อนหน้านั้นไปแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เคยมาบอกผู้จัดการเปิ้ลไว้แล้วว่าเขาต้องขอบคุณเปิ้ลด้วยถ้าไม่มีเหตุการณ์วันนั้นน่ะตัวเขาอาจจะไม่เปรี้ยงก็ได้เพราะฝากโบมาบอกแล้วด้วยก็ไม่ได้คิดอะไรแล้ว
ก็คือณวันนี้ก็คือไม่ติดใจเขาแล้ว
ไม่ติดใจอะไรใครทั้งนั้นค่ะอยากแบบว่าเป็นไปได้นิพพานไปเลยชาตินี้ไม่อยากโกรธไม่อยากเกลียดใครทั้งสิ้นแล้วค่ะ
ๆโอ้โห
อย่างบางคนเขามองว่าเหมือนกรรมมันมาถึงแล้วทางฝั่ง
คือเปิ้ลเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญแล้วก็ทุกอย่างมี เหตุผลของมันในการเกิดขึ้นจริงๆเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอาจจะสละตัวเองเพื่อที่จะได้มามีบทเรียนของเขาคือเขาอาจจะอยู่ในบทเรียนของตัวเองเพราะฉะนั้นเราเองต้องมองว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้มากกว่าค่ะ
งานทางด้านหมอดูมีบ้างเข้ามาบ้างไหมคะหลังจากเคสนี้
เออเข้าทางไทยรัฐอีกแล้วค่ะ
จริงๆเปิ้ลก็เคยดูดวงอยู่แล้วที่อังกฤษอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ได้รับดูดวงใครเพราะมันเหมือนกับเป็นการที่เราไป
จ้ะแม่
ยก กรรมของใครเราต้องปฏิบัติธรรมขั้นสูงเลยก็เลยคิดว่าอยู่ของตัวเองเอาตัวเองให้รอดเนี่ยพอแล้วค่ะ
เอาจริงๆไหม
ที่ผ่านมาใช้คำว่าอโหสิกรรมได้ไหมคะพี่
ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะจริงๆแล้วเปิ้ลก็สวดมนต์ทุกคืนแผ่เมตตาเปิ้ลก็อโหสิกรรมให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเยอะมากเพราะปีนั้นมันเป็นปีที่เปิ้ลเจออะไรพร้อมกันแบบเป็น10เรื่องเลยมันก็เลยอาจจะทำให้เราแบบใจบางหรือว่ามีความ บอบบางในตอนนั้นก็เลยตอบโต้อะไรไปบ้าง
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ขอบคุณมากครับพี่เปิ้ล
มันถ่ายรูปค่ะ